เรารู้ว่า drought เนี่ยก็คือแห้งแล้ง นะคะ หรืออาจพบ เครื่องหมายวรรคตอนพวกเนี่ย อะไรเนี่ย parenthesis ใช่ไหม หรืออาจจะเป็นอะไรอะ dash นะหรือจะเป็น comma semicolon นะคะหรือว่ามี comma แล้วก็ or คือมันเป็นเหมือนกับว่าพูดอีกอย่างหนึ่งหรือเป็นการวงเล็บขึ้นมาอธิบายให้ผู้ฟังผู้อ่านเข้าใจว่าไอ้ที่พูดเนี่ยคำศัพท์นั้นเนี่ยมันคืออะไรนะคะลองดูตัวอย่างดีกว่า นะคะเช่น in perfect weather นะคะ the humidity สมมติไม่รู้ไงคนทั่วไปไม่รู้ humidity คืออะไรสมมตินะคะเขาก็วงเล็บให้หน่อยนึงก็คือ moisture in the air นะคะ is about 65% เห็นไหมเขาก็จะใจดีบอกเรามาในวงเล็บ บางทีเขาอาจจะขีดเส้นใต้ humidity คืออะไร แล้วก็ไปถามใน reading ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง Mexican tacos สมมติอันนี้คือเม็กซิกันมันก็ต้องเป็นเหมือนกับ ต้องรู้เรื่องทางวัฒนธรรมของเขา เราอยู่เมืองไทยเราก็คงอาจจะไม่รู้ เขาก็ใส่มาให้หน่อยนึงว่าหลัง dash นะคะ หลัง dash หลัง comma อะไรเงี้ยเป็นคำเพ้อเจ้อไง คือคำที่ขยายความก็คือ meat and vegetables นะคะ คือผสมเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะ in a flat kind of bread นะคะ are popular in Texas นะคะอย่างนี้เป็นต้น นะคะ หรืออยู่ตัวอย่างหนึ่งนะคะ people eat the fried chicken with exotic sauce นะคะ เราก็ไม่รู้จัก exotic นะ มันก็คงเป็นเฉพาะเจาะจงเป็นตามวัฒนธรรม เป็นซอสแบบท้องถิ่น ก็คือ a sauce of soybean and hot chili from Korea อย่างนี้เป็นต้นนะคะไอตัว NA นะคะ มันก็อยู่หลังคอมมาก็เป็นตัวบอกให้เรารู้นะคะ เกือบจบแล้ว สุดท้ายนะคะ logical reasoning logic ก็คือตรรกศาสตร์ก็คือแบบ รู้ด้วยเองแบบเป็นอะไรที่ common sense นะคะ ก็อะไรเนี่ยครูเมย์เขียนอะไรนะคะ เดาความหมายจากความรู้ดั้งเดิม หรืออะไรที่แบบ ทั่วไปคนทั่วไปรู้นะคะ เช่น as a sufferer from insomnia นะคะ ถ้าไม่รู้จักคำนี้ก็ดูหลังจากนั้นไปนิดนึง อย่าใจร้อนเฮ้ย insomnia คืออะไรอ่านไปอีกนิดนึงโดยอะไรวะ she lies awake most of the night อ๋อ she lies awake ก็คือนอนไม่หลับนี่นา insomnia เราก็เลยรู้ว่ามันคือโรคนอนไม่หลับ นะคะ If the bomb had detonated นะคะ the consequences would have been frightful เอ๊ผลลัพธ์นี่จะต้องแบบว่า frightful ก็คือแบบน่ากลัวมาก ๆ ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับบอมด้วย อะไรหน้าก็ต้องบอมระเบิดไงล่ะ ใช่ไหมคะ ตัว detonated ก็คือแปลว่าระเบิดนั่นเอง นะคะ ง่ายไหม เพราะฉะนั้นพยายามดู บริบทข้างๆให้ดีๆนะคะ สรุปวิทยายุทธ์นะคะ reading ด้วยความรวดเร็วนะคะ คืออะไรนะคะ 1. อ่าน title ก่อน อย่าใจร้อนรีบไปอ่านตัวเรื่อง ต้องอ่าน title ถ้ามีอ่าน subtitle ถ้ามี เพราะไอ้ตัวนั้นแหละเป็นตัวที่ทำให้เราโฟกัสไปแต่เรื่องนั้นไง เราก็ต้องไอ้เรื่องเพ้อเจ้ออย่างอื่นที่บ้านที่อะไรไม่ต้องไปคิดโฟกัสไปเรื่องนั้นเรื่องเดียวนะคะ 2. ใส่ใจ paragraph แรกนะคะ เพราะว่าใจความส่วนสำคัญส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณนี้นะคะ paragraph แรกนะคะ แล้วก็ paragraph สุดท้ายด้วยนะคะ และก็ประโยคสุดท้ายคือมักจะเป็นการสรุปใจความสำคัญนะคะ ก่อนเพื่อนเลยนะ พออ่าน 2 อันนี้เสร็จปุ๊บ ไปอ่านโจทย์ก่อนเลย อย่าเพิ่งอ่านรายละเอียด อ่านโจทย์ว่าเขาถามอะไรละอะไรบ้าง เพราะเวลาเราอ่านรายละเอียด เราจะได้เจาะไปเรื่องที่เขาถามนะคะ อ่านโจทย์ก่อนนะ แต่ว่าอ่านก่อน อ่านหลังจากอ่านประโยคแรกและประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ อันต่อไปอ่านที่เหลือเพื่อจับใจความสำคัญของแต่ละ paragraph แล้วก็เพื่อตอบคำถาม detail นะคะเพราะเรารู้แล้วนี่ว่าคำถามมีอะไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นตอบคำถาม detail ก่อน พยายามตอบ detail ก่อน อย่าเพิ่งตอบ main idea อย่าเพิ่งตอบ purpose หรือว่าอย่าเพิ่งตอบอะไรแบบนั้นอะนะคะ ตอบ detail ก่อน เพราะว่าเวลาเราตอบ detail ปุ๊บ เราจะ get มากขึ้นในเรื่องที่เขาพูด ถูกไหมคะ เราถึงจะสามารถเห็น main idea ได้ชัดเจนมากขึ้น เห็น purpose ก็คือเห็นจุดประสงค์ของผู้แต่งได้มากขึ้น แล้วก็ฟังโทนหมายถึงว่าจับโทนออกมากขึ้นนะคะเพราะเราผ่านเรื่อง detail มาแล้ว ขณะอ่านควรระลึกไว้ว่านะคะ แรกคือใจความหลักมักกล่าวซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตลอดทั้งเรื่อง คือพยายามมีสติอะนะคะ อย่าหลุดนะถ้าหลุดมันจะแบบว่าอ่านไปก็ไม่รู้เรื่อง ถูกไหมคะ อันที่สองนะคะ เราคุ้นเคยกับเรื่องนี้ป่ะนะคะ สมมติเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยโอ้ออกเรื่องวิทย์มาแหมมันเป็นอะไรที่ต้องทำได้อะมันเหมือนมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ อันที่สามนะคะ เป็นวิทย์หรือสังคมนะคะ สมมุติว่าออกเรื่องสังคมมาแต่เราเป็นนักวิทย์โอเค เราก็ต้องใช้ความพยายามมากขึ้น อาจจะแบบว่ากระหยิ่มยิ้มย่องไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะระลึกไว้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ให้พยายามหาใจคืออ่านแบบมีสติหมายความว่า คือต้องรู้ไงว่าเขาพูดถึงใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เช่นไร เมื่อไร แต่ไออย่างไรเมื่อไรเช่นไร มันคือเหมือนเป็น supportive แล้วอ่ะมันคือ supportive idea คือไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยๆ ให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนจบนะคะ นั่นคือใจความหลัก อันที่สองก็คือให้ระลึกไว้ว่าพยายามหาจุดประสงค์ของผู้เขียน เวลาผู้เขียนเขาเขียนเขาก็คือพูดจุดประสงค์ไปในยะในยะในแปลประโยค คือมันไม่ชัดเจนหรอก แต่มันก็มีอยู่ในแต่ละ paragraph นั่นแหละนะคะ แล้วก็ให้มองโทนหรือเดาเดาแนวทางว่าเขาออกโทนเป็นไงโกรธหรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าเขาค่อนข้างจะทัศนคติดีนะ หรืออะไร support ไหมหรือขัดแย้งอะไรอย่างนี้นะคะ พยายามมองไปเลย ต่อไปพยายามเข้าใจตัวเองไปเลยตั้งแต่อ่านครั้งแรก นะคะอย่าข้ามไปเพราะว่าลนไงรีบอย่างนั้นไม่เอานะคะหรือตัวหนาหรือว่า คือให้ทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเพราะเราบอกเพราะพี่บอกแล้วนะคะครูบอกแล้วว่าเมื่อกี้ให้อ่านโจทย์ก่อนพอเรารู้โจทย์ปุ๊บมันมีตัวหนาตัวเอนเขาถามแน่นอน เราก็ต้องรู้จักตอบได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่อ่านเลยเพราะเรา pay attention ไงนะคะมีสติ นะคะ last but not least นะคะจบแล้วนะวันนี้เนี่ยจบเรื่อง grammar บางส่วนแล้วก็ reading บางส่วนนะคะก็ขอให้ทุกคน good luck นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกคนนี่มีความตั้งใจมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าได้ไปแค่ 30% 20% หรือว่า 70% 80% ก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นครั้งแรกเราค่อยเจอกันใหม่มีคำถามอะไรก็สามารถส่งอีเมลมาได้หรือไม่ก็คุยกันได้หลังไมค์นะคะยินดีและขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครูเหมยมากๆนะครับ เล่นซะเสียงแหบไปเลย นะครับ มีน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับครูเหมยน้ำอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวก่อนเลิกนะครับ ขอ ย้ำอีกนิดนึงใครที่จะไม่เข้าช่วงบ่ายแล้ว กรุณาตอบแบบสำรวจ แล้วก็ส่งหน้าห้องนะครับ ดึงออกมาจากแม็กได้เลย แล้วก็ตอบแบบสำรวจส่งหน้าห้องครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องใบสมัครที่ผมอยากให้เขียนกรอกทิ้งไว้ก่อนเงินโอนไม่โอนนั้นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าจะได้สำรองที่นั่งไว้ นะครับ แค่นั้นเอง นะครับ เพราะว่าถ้าไม่รู้ว่าใครจะเรียนสดบ้างเนี่ย เราก็เดี๋ยวถ้าเต็มขึ้นมาก็ช่วยไม่ได้ หรือว่าถ้าน้อยเกินไปเนี่ยเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนห้อง เพราะว่าห้องเนี้มันมีค่าใช้จ่ายอยู่ มันเลยแพงกว่าออนไลน์ ส่วนออนไลน์เนี่ย ลงชื่อไว้เฉยๆก็ได้จะจ่ายตอนไหนก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนถ้าใครจะเรียนสดขอย้ำเลยว่าให้ ลงชื่อไว้ก่อน แล้วก็เอาไปหย่อนกล่องข้างหน้าห้องนะครับ แค่นี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับครับ
เดี๋ยว กลับมากี่โมงคะ
กลับมาบ่ายโมงครับผม
บ่ายโมงนี่ห้ามพลาดนะคะเรื่อง writing กับ listening
ใช่ครับ
ถ้าใครไม่มีภารกิจยังไงก็หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงแล้วก็ขอเชิญครูพบกับครูก๊อฟนะคะครูก๊อฟก็เป็นหนุ่มหล่อไม่โสดนะคะ
ครับผม
<laughs> วงเล็บนะคะ
อ่า
ก็มาฟังติดตามกันได้
ครับ แล้วก็
พบกันกี่โมงคะ
เจอกันที่นี่เที่ยง55หรือเที่ยง50แล้วกันนะครับ แล้วก็ สถานที่ทานข้าวมี2ที่3ที่นะครับ ใกล้ๆตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้ครับ คณะพยาบาล
หมายถึงทานข้าวอาหารเที่ยงใช่ไหมคะ
เลี้ยวขวาไป เลี้ยวซ้ายคณะแพทย์กับคณะทันตะ นะครับ ยังไงก็ขอให้ทานข้าวโชคดีครับ
ไงเดี๋ยวเจอกัน ตอนบ่ายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สงสัยอะไรสอบถามได้โต๊ะข้างหน้าเลยนะครับ